อย่างบ่อน ในจังหวัด จังหวัดตราดเนี่ย
อืม
อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ที่ นักธุรกิจคนหนึ่งของตราด นะครับซึ่งซึ่งก็คงได้ยินชื่อกันอยู่ละนะครับก็เอื้ออำนวยที่จะที่จะให้มีการจัดผมใช้คำว่าจัดฉากในการฟอกเงิน ด้วยการนำเงินสดเข้ามาแล้วเล่นการพนันแล้วก็ เงินสดสีดำสีเทานั้นก็กลายเป็นเงินสีขาวออกไป
ก็คือเหมือนกับว่าเอ้านี่ไงหาที่มาของเงินไม่ได้ก็บอกว่าไปเล่นพนันแล้วได้มา
ใช่ใช่ เล่นพนันมาใช่ครับ
มันก็กลายเป็นเงินว่ามีที่มาจากบ่อนแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืม แล้วเราเราเรารู้กันชัดเจนได้ขนาดนี้แต่ว่าเราจะทำอะไรกันไม่ได้เลยใช่ไหมตกลง
คือคือต้องเรียนว่าในช่วงนั้นเนี่ย การสื่อสารมันมันมันไม่ได้เหมือนไม่ไม่ได้เหมือนปัจจุบัน
ครับผม
นะครับดังนั้นคุณอั๋นเดินเข้าไปก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นคุณอั๋นก็ได้
อ่าอ่า
แต่ก็รู้แหละว่าเป็นนักการเมืองท่านหนึ่ง
ครับ
อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ความสัมพันธ์จริงๆในพื้นที่จังหวัดเกาะกงของกัมพูชากับประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่นักการเมืองชอบเวลามีปัญหาหนีออกช่องนั้นกันหมด
อืม อืม
ดังนั้นความสัมพันธ์ที่มันมันมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบนี้มันสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยที่ไม่ต้องแคร์สายตาใคร
ถ้าฟังแบบนี้ดูเหมือนว่าเรา ไม่ไม่มีหวังที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ไหม
มีครับยังมีอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่มีหวังยังมีหวังอยู่
โดย
สังคมนี่แหละครับมันจะพยายามกดดันเองใช่
แปลว่าภาคประชาชนต้องกดดัน
ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นณณวันนี้เราหวังว่าเดี๋ยวรัฐบาลจะต้องทำแน่ๆเลยยากไหมฮะหรือหรือหรือเป็นหวังตรงนั้นไม่ได้เลยไหมฮะ
คุณอ่านคุณ